สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีครับผมมาสู้ครับสู้ สู้ สู้ สู้สู้ สู้โอ้
สูงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าผมกินอยู่ จะออกจากบ้านได้หรือเปล่านะคะ
เจ้าท่านไปไหนมาไหนเลยครับกินยากกว่านะ
ต้องคำว่าเติมพลังก่อนนะคะ
ไป อือ
เอาหอบก่อนหอบก่อน ขอหอบก่อนพ่อ นี่ค่ะความสามารถของพ่อพลายค่ะ คือตุนเสบียงนะคะ
ไหน ทางไหน
อ้าว เจอ ไม่กำไรค่ะ โอ้โห อะไรคะนั่น ช้างหรืออึ่งอ่างคะ <laughs> โอ้ แม่กำไร โอ้ อ้วนมากค่ะ แม่กำไร
กินยากมาเข้าอีก
อ่า
เข้ายากแล้ว
ทักทายก่อนก่อน แม่กำไรก็จะออกเดินเหมือนกันนะคะ ตอนเช้า โอ้โห ไม่รู้ว่าจะ เรียกว่าอะไรนะคะ จะเรียกว่า อ่า
ทั้งคนเดียวตัว
เรียกไม่ถูกเลยค่ะนี่
สำคัญไหมสำคัญว่าสิ
เหมือน
เอา
เหมือน เหมือน อ่า หมูนะคะ หรือไม่ก็
โอ้ช่วงโตสูสีกันเลย
ไหนคะ อ่า มาดู
ผมยาวผมนี่ครับฮะ
อ่าไหน
สำคัญเลย สำคัญเลย
กันตัวนี้
สูงเท่ากัน
สูงกว่าสำคัญสูงกว่านึง
เงี้ย
ทองคำจะสูงกว่า
สูงแต่ว่าความ
ผมยาวผมมันนี่สำคัญ
สำคัญสูสีกันเลยคือนี่
อ่า เดี๋ยวมาให้ดูนะคะ ระหว่างพ่อพลายทองคำกับแม่กำไลค่ะ
ทองคำยาวกว่านิดนึง
โอ้ แม่กำไล
คือสีคือแพ้คน มันเป็นทางแม่นี่ชัดเลยเนาะ สีกันเลย สีกันเลย
เอ้า
แต่แต่
เขาเล่นว่าจะหุ่นใกล้เคียงกันนะคะ
แต่ข้างหลังท่านได้ ข้างหลังกำไรปวดปัว
แต่อ่าข้างบนนี้แม่กำไรนี้เหมือนกระดานแล้วนะคะ
หมูไหนหมูไหมหมูหมูกระดูนเด้
<laughs> เขาเล่นว่าเหมือนหมูกระโดน โอ้ยเหมือนอะไรคะแม่กำไร
ที่หน่วยบริการของเราซึ่งวันนี้มีโอกาสผ่านมาบริการทุกท่านถึงหน้าบ้านกันเลยขอเชิญเลยนะครับนำเสื้อนำกางเกง
อ้วนมากค่ะ
ไป
นำกระโปรงของท่านมาปะมาแก้ไขได้เลย
แต่เดินเร็วมากค่ะโอ้ดูค่ะ
นะครับถ้าชุดที่ท่านใช้อยู่ตัวโปรดของท่านมันเกิด
กำไรเร็วๆนะครับกำไร
แม่กำไรนี่จะเดินเร็วมาก
ปริเกิดขาดเกิดแตกเอาต้องการอยากจะเย็บ
โอ้ย
เห็นหุ่นแบบนี้นี่เรื่องเดินนี้
สมัย นะครับซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอให้มันดู
สุดยอดนะคะ
ปะส่วนที่มันขาดให้มันดูสวยขอเชิญมาใช้บริการกันได้
เหยียบเบรกไว้หน่อยควานศิลป์
เรามี
โอ้ควานศิลป์เหยียบเบรกหน่อย
ในราคายุติธรรม
ครับเกือบเกือบจะอ้วนเท่ากำไรแล้ว
ทำงานได้เร็วทันใจครับด้วยจักร
พ่อพลายก็หุ่นก็จะใกล้เคียงแม่กำไรนะคะ
ใช้ได้อย่าง
ดูค่ะควานศิลป์นี่เหยียบเบรกตลอดนะคะ <laughs> โอ้
ยับกระดุมที่มันทำท่าจะขาดเราก็บริการ
ขันก้อนกับก้อนเลยขันหลังกับหลังเขาเลยให้เน่
โอ้ถ้าได้เดินหลังก็จะ อ่าไม่เร็วเท่าไหร่ค่ะช้าแต่ถ้าได้ออกก่อนนี้ไม่รอใครนะคะ
ไปไปก่อนนะครับ
จ้าก็จะแยกย้ายกันทางนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนกำไร
ช่วงนี้เห็นแต่หุ่น ตะมุตะมิเลยนะคะ วันนี้ พ่อพลายจะไปหาพ่อหนุ่มน้อยค่ะ บ้านหลังแรกของบ้านยี่สิบหลัง ก็คือบ้านของน้องภูเงินนะคะ อ้วนแล้วค่ะอ้วนแล้ว มาดูน้องภูเงินค่ะ เป็นอย่างไรบ้างทองคำนี่น้องน้อย
หรือเป็นยัง
หืม
ไม่ว่าไง
โอ้ดูตาค่ะตา
วันจู
ฮะ
ไอ้คนจ้ายิงวันจู
มาถึงก็ได้อ้อยกินด้วยค่ะของชอบ ทองคำว่าขอบคุณครับ โอ้โหเสียงกิน
เรื่องนี้เด้อ
ฮักกินเหรอฮักกินยาเหรอคุณหน่อย
แม่น
กินหรือยังคะ
ยำไข่ไหม
ฮะ
ยำยำยำกินแต่น้ำไข่เหรอ
อ๋อ กำลังจะเริ่ม
แม่น
กินอาหารนะคะ
หกเดือนเจ็ดเดือน
ฮะ
หกเดือนเจ็ดเดือน
เจ็ด
ผมกำลังหัดกินเลย
แม่น
เจ็ดเดือนค่ะ
ยำ
น้องภูเงิน
อันนี้ห้อยยำไข่เต็มอยู่
ยาอ้อยยานะ
แม่นพวกยาพวกอ้อยยำ
ก็จะกินกินก็จะอ่ากินแต่น้ำนะคะ
ยำกินแต่น้ำ
ผมอยากออกมาหาแล้วเนี่ย
ภูเงินอยากออกมาหาแล้วนี่อยากออกมาหาทองคำแล้ว เอ๊ะ พ่อใหญ่หรือเปล่าเนาะ ทำไมพ่อใหญ่ ดูหนุ่มขึ้นใช่ไหมภูเงิน เพราะว่า พาพ่อใหญ่มาหาน้องภูเงินบ่อยนะคะ อืม
อ๋อ มาแต่อยากกินเลยเนาะ อ๋อ
ภูเงินก็จะวิ่งเล่นในคอกได้นะคะ กับคุณแม่ใบเฟิร์นค่ะ คุณแม่ก็ ปล่อยเลยนะคะ ปล่อยให้เดินที่คอกค่ะ เพราะว่าคอกจะสูงค่ะ
ดีเนาะเอสสูงดีดีกันแม่โอ้ก็ได้ ก้าวขาออกเลย
ทำคอกสูงก็ดีนะคะนี่
กันก็กันก็สูงก็
ปล่อยได้เลยค่ะ
ออกได้อยู่ แม่ก็ปล่อยไว้ก็ได้ ใช้ใช้ได้ โอ้ไปเนาะดีดิ
ภูเงินจะ
สนใจทองคำ
สนใจทองคำนะคะ
ปกติบอกว่าเบิ่งยังไงเนี่ย
แม่นดิ
แม่นทุกอย่าง
ขึ้นมา
พี่ควานว่าปกติภูเงินไม่ออกมาดู
ขนาดขนาดฝามาจมือไม่ต้องออกมา
ไม่ออกมาดูช้างโตนะคะ แต่วันนี้ออกมาดูทองคำค่ะ
โอ้สงสัย สงสัยอยากกินช้างพลายอยากกินอยากกินช้างสีโด
เอออยากเห็นช้างงาแท้มั้ง
อ่า ตอน อ่า พี่เขี้ยวเสน่ห์มา พี่มงคลมานี่
เออพี่มงคลแล้วก็ไอ้เจ้ายักษ์
เจ้ายักษ์น้อย
น้อยกีเนี่ย
ออกมาเลยมีแต่ทองนี่เลย
บอออกบอออกมาเลย
อ๋อ พี่ควานว่าจะอยู่ใต้ท้องแม่นะคะ ไม่ออกมา
แต่ทองคำมานี่มาหาเลย ใครอยาก อยากเห็นช้างงา เพราะว่าผมก็เป็นช้างงาเหมือนกันเนาะ
อ่า ผมก็จะมีงานเหมือนกัน หรือว่าเคยเห็นพ่อใหญ่หรือเปล่า เพราะว่าภูเงินเคยเห็นพ่อใหญ่บ่อยนะ
ครับ อย่างมาเนี่ย
โอ้ ดูเห็นบุญหลงเดินมานี่หูตั้งเลย
ตัวหนาตึกนั่นน่ะ
<laughs>
เกมกูดึงออกทิ้งบัดเนาะ มาตัว
ดูพี่ควานว่า กิน เรียบค่ะ กินดีมากค่ะทองคำถึงได้อ้วนเร็วนะคะ เพราะว่าเขากินอาหารดี
อ่าเนี่ยมาเรื่องกินนี่ จะเป็นคือกัน คือกันตัวนั้นเลย ถ้าจะไม่งั้นนะก็ยังกิน
ทองคำว่ามีอีกไหม <laughs>
เออ
มีหลายอะไรอยู่วะนั่น
ไหน เออ
เป็นอย่างไรบ้างทองคำเห็นภูเงินแล้วเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย
ปล่อยมันหัวปูกินอีก
เออแม่
คือสามร้อยตัดไปเสมอกับ
ตื้อใส่
อยู่บ้าน
บ้านของนะ
เนี่ย สามร้อยอุ้ยสามร้อย
โอ้ยงานก็มันกินดีนี่กบ
โอ้ดู
สอง
อ้อยกรอบค่ะ
ที่ขาเนี่ยตักกินดีนี่
นั่นมันซุ่มดีนั่นตานั่นพาไปเอาไง
มันเรื่อง คันเรื่องแข็ง
เออนั่นบักไอ้กี้ขอนแก่นนั่น
โอ้ยแข็งต้องรอบเข้ากัน
แกง ที่ตะบอยพาไปตัดสันต่างบ่กัดเลย
ฉันอยู่ใช้อยู่สังคัญนะ
แม่นมองหน้าไป
รถติดนะ
แม่นมองรถติด
ยังไปตัดอยู่นะซูน
แต่เรื่องนั้นพามีไปบ่แม่นกับเสาเขาไปอีกว่า
โอ้ ถอยถอย
มาแล้วแม่ไม่เฟิร์น
ถอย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 ้
โอ ดูโอ้ดู
ถอย
โอ้ย
ถอย
อาถอยทองคำถอยอาถอยถอยก่อน
ถอย
โอ้ย
ถอย
แม่ไม่เฟิร์นมีห่วงอ้อยนะคะ
ถอยโอ้ เอามาเล่นด้วยหน่อย
ใครนี่มาแย่งอ้อยแม่ใบเฟิร์นว่าใครมาแย่งอ้อย
ถอย
เออ เป็นพยานทางงานได้คุณ ธรรมดาดิ
สูงกว่าทองคำนะคะ ดูค่ะดูอ้าว
โอ้ย
อ้าวทองคำถอยก่อน
โอ้ยกลัวไม่โยกขากลัวไม่
เร็วเร็ว นี่เป็นนักเลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือเลย
เออ ธรรมดาเลยวงลูกเนาะ เออ
เป็นช้างที่ เวลา คลอดลูกนี้ง่ายมากค่ะคุณแม่ใบเฟิร์น คอกสูงค่ะ
หางนอนใส่งอเอาไปมา งอสเนาะ
แน่นอน ไม่ไม่นี่คือไม่โง่เนาะ
ตีงองอ พอกันจับแล้วจับอีกก็งอเลยแล้ววะเอาไปมามันก็เริ่มตรงเริ่มตรงมา
อืม หางสวยด้วยนะคะนี่ ภูเงิน
เอาเอา เร็ว เอามาเล่นด้วยหน่อยพ่อใหญ่มาเล่นด้วยหน่อย
อืม
ใหญ่มาเล่นไม่ได้เลย ของบ้านได้
หวงอ้อยค่ะคุณแม่ใบเฟิร์นจะหวงอ้อยนะคะ
จักปีแล้วนะ สามสิบปี โอ้ กินงานเลย เรื่องงานแป๊บเดียวกินหมด อืม ผัดจันกินเนื้อกินกินเมื่อยอ่ะกินแป๊บเดียว ครับก็ จากคลิปวันนี้ก็พา ทองคำออกมาเดินแล้วก็เจอ แม่กำไรแล้วก็มาเยี่ยมน้องพวงเงินนะครับผม แต่ก็กลับบ้านยังไม่ได้ครับผมกินหญ้าเยอะครับผมก็เลย พักกินหญ้าก่อนนะครับผม สักแป๊บก็จะพากลับบ้านครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ซีทุกท่านนะครับผม รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทางด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับลุง ลุง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ลุงโอ้ยเนาะ กินอย่างเดียวเลย